สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน ลูกชิ้น กับป้าอีกแล้วนะคะ มีคนบอกว่าเอทำลูกชิ้นแล้วเนื้อข้างในมันแหยะ เดี๋ยวเอจะทำให้ เดี๋ยวเอจะฉีกให้ดูนะคะ ว่าเนื้อข้างในมันแหยะจริงหรือเปล่า เนี่ย มันจะแหยะตรงไหน เนื้อมันเด้งดึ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 งอยู่เนี่ย นะฮะ เรารู้วิธีทำมันจะแหยะตรงไหนนะ มันเด้งแล้วขนาดเนี้ย เอาให้มันเนื้อแน่นขนาดไหน มาค่ะ เอไม่ได้ตัดผมนะ เอเอาผมเข้าข้างใน นะคะ เอเอาผมเข้าข้างใน ให้มันเหมือนผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าตากรรมการเลยนะ อร่อยมากๆเลย ไปดูเต้น ชอบไปดูเกาหลีเขากิน มีอยู่คลิปหนึ่ง เราชอบผู้ชายคนนั้นมากเลย แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะรับปริญญาไปแล้ว เขาดูเส้นแบบปรู๊ดเดียวเหมือนไม่ได้เคี้ยวเลยอะ สักพักหนึ่งเขาเอาแม่เขามากินด้วย เอาแม่เขามากินด้วย เนื้อตุ๋นนะ เนื้อหมูนะไม่ใช่เนื้อ วัน30 มีนา ที่นี่ก็เลือกตั้งเหมือนกันนะที่เนเธอร์แลนด์อะ ถ้าจำวันไม่ผิด30 หรือ 24ว่ะ เราได้ใบเลือกตั้งมานะเว้ย20ไม่ใช่30นะ นี่20 มีนา บัตรเลือกตั้งของเราใบเลือกตั้งของเรา บัตรยืนยันการเลือกตั้งที่นี่นะ ไม่ใช่เลือกตั้งเมืองไทยนะเลือกตั้งเมืองไทยต้องลงทะเบียนออนไลน์ แล้วปลูกผักแล้วนะ ข้างหน้าน่ะ ข้างหน้า ไม่ต้องห่วงหรอกสงสัยยังไม่ได้ปลูกอะไรสาระแหน่ขึ้นเต็มเลยทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งโคตรเลยมาทั้งโคตรเลยสาระแหน่ ข้างหน้านะ เราลงผักบุ้ง ผักคะน้า ผักกาด ผักชี เดี๋ยววันนี้จะถีบจักรยานไปดู ใบแมงลักซะหน่อย ใบแมงลักกะโหระพาซะหน่อย ผักบุ้งก็ชอบน้ำ ชอบอากาศเย็น ผักชีก็ชอบที่ร่มๆ ปลูกเสร็จต้องหัน เขาไปอยู่ที่ร่มๆนะพวกผักชีอ่ะผักบุ้ง ผักอย่างอื่นไม่เป็นไรหรอก ช่วงนี้อากาศมันเย็นไงแต่ว่าเราจะไม่ได้รดน้ำนะเราปลูกเรารดน้ำครั้งเดียวตอนเราปลูกนั่นแหละเดี๋ยวฝนก็มาพอฝนมาเสร็จอากาศมันก็เย็นอยู่แล้วเราไม่ต้องรดมันนะ นู่นเราไปรอรดที่อากาศมันร้อน รดเช้าตอนเช้าทุกวัน ปลูกได้4 วันแล้วมั้ง ถ้ามันมีที่ปลูกแบบนี้ เอาลงไปตั้งนานแล้ว เวลาถางหญ้านะควรจะถาง ช่วงเดือนกุมภานะ ช่วงประมาณวันที่20วันที่15เป็นต้นมาอย่างเงี้ยของกุมภาเนี่ย ดินมันจะรุ่ย รุ่ยนี่หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปแซะแซะแซะมันนะคะ นกมันเข้ามาอยู่ เราไม่ต้องไปแซะแซะ ดินมันจะรุ่ยเอง ถอนหญ้าก็ง่าย ช่วงเดือนประมาณเนี้ย กลางๆเดือนกุมภานะ ถอนเลย ไม่ต้องเอาบ้านเรามันต้องเอาสอบแซะใช่ไหมเรามันถึงจะ ดินมันออกไอ้นี่ ถ้าเรารู้ระบบนิเวศของมันแล้วเราจะง่าย ถ้าเราไม่รู้ว่าที่อื่น มันเป็น เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่บ้านเราเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็บอกเพื่อน และจนกว่า เดี๋ยวประมาณกลางเดือนมีนาเดี๋ยวจะเอาไอ้ ถุงใหญ่ลงตอนนี้ปลูกในกระถาง มันเดือนมีนาเอาถุงใหญ่ลง เอาถุงใหญ่ลงก็ มันจะได้กินแบบคือมันจะได้ไม่โตพร้อมกันไงนึกออกปะเราเอาแบบไม่ต้องโตพร้อมกันไง ก็อีกครึ่งเดือน ก็ลง ถุงใหญ่ เต็งเลย คุยๆแล้วก็ตัดไป นะฮะ ยังไม่ได้กินลูกชิ้นเลยเดี๋ยวก็หาว่าลูกชิ้นฉันไม่อร่อย <laughs> เฮ้ยอย่ามาตัดสินใจแทนคนอื่นเลยพวกเธอเนี่ย เดี๋ยวหลานมาวันนี้วันศุกร์นะ ไม่รู้นางจะกินอะไร มีสองอย่างแค่นั้นอะ ไม่ผัดซีอิ๊วก็ผัดก็ก๋วยเตี๋ยว นางกินสองอย่างแค่นั้นอะ ทำข้าวผัดให้กินก็กินนิดนึง นะคะ ไม่ค่อยอยากจะกิน ฮะ หมด ประเมินแพงเนาะ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอก นี่ ข้างนอก นะคะ เอาไอ้ นี่ออกแล้วนี่สาระแหน่ขึ้นเต็มเลยเห็นไหม ลูกสาระแหน่เนี่ยขึ้นเต็มเลย อันนี้โคตรสาระแหน่อยู่ตรงนั้น นะคะ ปีนี้จะปลูกอะไรไม่ค่อยได้หรอก แต่เราเพาะไว้แล้วนะคะ เราเพาะเราจะใส่ไอ้เหล้าข้างๆเนี่ยเราก็ใส่เหมือนเดิม นะคะ เราใส่ไอ้แตงกวา แล้วก็ใส่นั่นเหมือนเดิม นะ ขึ้นเต็มเลยสาระแหน่ทั้งนั้นเลย นะ มันมีลูกไงลูกมันก็กระจายไงฮะ พอลูกมันกระจายปุ๊บมันก็เลยเกิดแล้วที่มันสวยด้วยไง คือดินมันดีไง นะคะ พอดินมันดีแล้วมันก็เลย เกิด นะคะเอาบ้านนู้นบ้านเด็กแฝดเขามีงานวันเกิดกัน ไอ้นี่ยังไม่มานะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู เดี๋ยววันนี้นะจะขี่แบบให้หลานมาโรงเรียนก่อนเดี๋ยวหลังจากหลานมาโรงเรียนเดี๋ยวจะถีบจักรยานไปถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปพวก ดอกไม้แล้วก็ถ่ายวิดีโอมันจะมีดอกไม้เขาชื่อดอกอะไรวะลืมละ ดอกสีม่วงสีเหลืองอะไรเนี่ยขึ้นเต็มแล้วนะตามที่ government เขาปลูกมันจะเป็นสวนๆนะคะมันจะเป็นสวนๆถามว่าตอนนี้หนาว ความเย็นเท่าไหร่ข้างนอกอะ น่าจะประมาณสัก10องศาได้8องศา7ถึง10องศาได้ข้างนอกไม่งั้นเอก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้ใส่เสื้อแขนสั้นไม่ได้หรอก นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆหลังเสร็จจากกินเนี่ยเดี๋ยวรอหลานก่อนเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆไปนะคะไปเที่ยวข้างนอกกันบริเวณแถวทุ่งนาแล้วก็ไปดู ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ กินจนหมูจะเป็น100 โลแล้ว กินจนหมูหมดเป็น100 กิโลแล้ว <laughs> ไปละบ๊ายบาย